สวัสดีครับทุกคน พี่ดีมเปิดขายเสื้อคอลเลกชันแรกแล้วนะครับผมราคาตัวละ 350 บาทเท่านั้นเอง เปิด Pre-order ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 นี้เท่านั้นนะครับ ใครสนใจสั่งเสื้อตัวนี้นะครับ ทักไปใน IG หรือแฟนเพจพี่ดีมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้นะ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผมรีบสั่งกันเยอะๆเลยนะครับ
แฟนคลับ Official
ไอ้บอยมึงไอ้กินตรงนี้ดิเนี่ยกูเพิ่งสั่งมาเลยนะเว้ยแต่แค่มันของเดือนที่แล้ว
อ้าว
เออกินได้เนี่ยเพิ่งเวฟเสร็จเมื่อกี้เลยเนี่ยเพิ่งเวฟเสร็จเนี่ย
กูนั่งกินโค้กเหมือนเดิมกูนั่งกินโค้กเหมือนเดิมดีกว่า
บอยลองเอ้ยใครเรียกอะ ใครกดกิ่งวะ
มีใครอยู่ไหมครับ
ฮะ
อ้าว
เสียง
ไม่ทำไมเสียงหวานจัง
ไม่คุ้น เออไม่คุ้นเลย
เดี๋ยวดิ
สวัสดีครับนี่มาหาใครเหรอครับมาผิดบ้านหรือเปล่ามาผิดบ้านแล้วครับสวัสดีครับไป
อ่า รู้จัก
เออเดี๋ยว
บอยกินต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว
กูเขาก่อนได้บ้า
ครับครับ
รู้จักคนชื่ออายไหมครับ
อ่า
อ๋อน้องสาวผมมีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีเป็นเพื่อนกับอายอะครับ
คืออายไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วครับอายทะเลาะกับผมไปตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วแล้วก็ไปบ้านแม่แล้วครับ
อ๋องั้นเหรอครับ
อันนี้เดินทางมานานไหมเนี่ย
นานนานเลยครับ
งั้นไม่อยากให้เสียเที่ยวงั้นเดี๋ยวพาไปหาอะไรกินก่อนก็ได้เดี๋ยวผมพาไป หาร้านแถวนี้มีร้านอร่อยอยู่ในเมืองนี้ไปบอย
ไม่ต้องกินที่นี่หรอกแม่ง
เออไม่ต้องกินที่นี่ก็ได้ครับเพราะว่าที่นี่มันลังโจร <laughs> ไม่ต้องกินหรอกครับนะ
ที่สร้างตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็นเพื่อนอายตอนไหนเนี่ยมหาลัยเหรอ เพราะว่าไม่คุ้น
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ช่วงมหาลัยเลยครับ
โอเคแล้วนี่กะจะมาค้างหรือว่ากะจะมาแวะเฉยๆหรือว่ายังไงครับ
กะมาค้างอยู่กับอายอะครับ
อายไม่อยู่อะสิงั้นเดี๋ยวค้างบ้านใครดีอะ <laughs> บ้านผมมันก็ลังโจรด้วย
ไม่ต้องมามองกูเลยนะไม่ต้องมามองกูเลยนะเออที่ไงที่เก่าแต้มไง
<laughs> อ๋อเออว่ะ
เอาหลังนั้นไหม
ขายไปแล้วเดี๋ยวพาไปบ้านก่อนไหมพาไปดูบ้านก่อนไหม ค้างสักคืนหนึ่ง ได้ไหมบอย พาน้องให้น้องเขาอยู่โอเคมา
ได้ ได้
ตามผมมาเลยครับผม
จะอยู่ยาวไหมล่ะ
จะอยู่ยาวหรือว่าจะมาแค่แป๊บเดียวครับหรือจะรอจนกว่าอายจะมา
อยู่ รอจนกว่าอายจะมานะครับ
โอ้โห ก็น่าจะนานแหละครับนะผมว่า
งั้นก็แปลว่าอยู่ยาวสินะ
ใช่งั้นก็แปลว่าอยู่ยาว งั้นอันนี้จะเป็นแบบว่าอันนี้แบบว่าพกเงินอะไรมาหรือเปล่าครับหรือยังไงเพราะว่านี่น่าจะเปิดให้เช่าใช่ไหมบอยหรือว่าให้น้องเขาอยู่
งั้นให้ฟรีไปก่อนให้น้องเขาฟรีก่อนจนกว่าน้องจะหางานได้
โอเคได้เลย
ให้อยู่ไปก่อน
นี่อันนี้คือบ้านเก่าของน้องน้องของเพื่อนผม แต่
อ๋อ
ใช่เขาไม่อยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายถึงว่า
เนี่ย
น้องเขาแบบว่าไปทำงานที่ต่างประเทศแล้วนะครับก็เลย
ใช่
อ๋อ
ไม่อยู่แล้วก็น่าจะทุบ
มันเปลี่ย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 น
เปลี่ยนเลยก็
เปลี่ยนเลย
เดี๋ยวนะโอ้โหกาแฟแต่ไม่เก็บกาแฟดูดิบอย ดองมากี่เดือนแล้วเนี่ย
โอ้
ตายแล้ว
อ่ะ
งั้นเอาเข้าบ้านได้เลยไหมครับ
อ่ะน้องเอ้ยยังไม่ถามชื่อน้องเขาเลยนี่ดิม
ฮะอะไรนะ
ยังไม่ถามชื่อน้องเขาเลยนี่
เออว่ะน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อเฟรมครับชื่อเฟรม
ชื่อเฟรมก็คือแต่
งั้นเอาไป
ใช่ป้ายก็คือหยิบได้เลยแล้วก็เอาชื่อน้องได้เลยก็คือว่าแตมเนี่ยก็คือก่อนที่จะมีบ้านหลังเนี้ยก็คือเป็นเพื่อนของอายเหมือนกันแต่เป็นเพื่อนสมัยมัธยม
อ๋อ อ๋อ
ใช่แต่นี่ก็คือเรารู้จักกันตอนมหาลัยก็ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพาเข้าไปดูบ้านกันเลยละกัน
อ่ะ
อันนี้เราอยากทำงานอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวน่าจะหางานให้ได้อยากเป็นตำรวจอะไรยังไงบอกได้นะเพราะว่า
เออใช่
โอเคครับ
พี่ก็น่าจะรู้จักกับคนในเมืองเกือบทุกคน
เดี๋ยวมาพากย์อนิเมะกับพี่ก็ได้นะอันนี้ก็ได้งานเยอะเหมือนกัน
อืม นั่นแหละ
อืม
อันนี้คือห้องของน้องบ้านของน้องเนี่ยแหละแล้วก็คอมก็น่าจะเป็นตอนแรกไอ้บอยซื้อไว้ เป็นของแตมใช่ไหมแต่
ใช่
นั่นแหละก็คือก็เป็นของน้องเลย นั่นแหละ
เล่นได้เล่นได้เลยเล่นได้เลยไม่มีปัญหา
อันนี้น้องหิวยังไงพี่จะได้พาไปหาอะไรกิน
หิว
หิวแล้วเนาะ
หิวอยู่นะครับเดินทางมาไกล
โอเคครับผมไปกันดีกว่า
ครับ
ครับผม
ไปลุย
แต่ถ้าไปเห็นบ้านไอ้ดิมเมื่อกี้ก็คงไม่หิวแล้วนะ
<laughs> มันลังโจรไงเพื่อนอย่าไปสนเลยเลยนะ เธอถามีอะไรอะโทรมาดีกว่า
ไป้
<laughs> ไม่อยากให้เห็นสภาพบ้านตอนนี้ไม่มีอายแล้วมันบ้านมันเละไปบ้านไอ้ไปตลาดดีกว่าพาไปตลาด
อ๋อ
เออส่วนเรื่องเน็ตเรื่องอะไรนี่เดี๋ยวจัดการให้เองไม่เป็นไรหรอก
ก่อน
โอเคครับ
นั่นแหละเดี๋ยวพาไปตลาดไปหาอะไรกินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพาไปร้านคาเฟ่อะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยไป วันนี้ไอ้นัทเปิดร้านปะไอ้นัทไม่ได้เปิดร้านเนี่ยวันนี้วัน
ไอ้นัทเห็นบอกว่าไปข้างนอกไปซื้อของมาเพิ่ม
อ๋อโอเคงั้นไปตลาดตลาดไม่ปิดตลาดไม่ปิดผมจำได้เมื่อเช้าเพิ่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมา โอเคสวัสดีไอ้วิน
ครับพี่ว่าไงครับ
ทุกคนโอ้โห วันนี้
โอ้ไม่อยู่กันเป็นแก๊งเลย
อันนี้คืออ้าวอันนี้คือน้องชื่อน้องเฟรมเป็นเพื่อนของไอ
อ๋อเพื่อนของ
ใช่
ครับ
น้องสาวพี่ใช่ปะ
ใช่ นั่นแหละ
อ๋อน้องเด๋อโอเคครับ
ใช่
อ่าหิวไหมครับกินอะไรก่อนไหม
กินเลี้ยงใช่ไหมขอบใจมากเอ้ยน้องเฟรมเชิญเลย
เดี๋ยวพี่ดิวจะเรียกผมเรียนทุกรอบไม่ได้นะพี่
เออน่า
ไม่ได้เหรอวินคือมากับคน
นั่ง
พี่
ใหม่มึงก็ต้องเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
ผมเพิ่ง ผมเพิ่ง
มึงจะทำไม
เออ
เปิดร้านใหม่เดี๋ยวพี่เห็นว่าเนี่ย
ใจร้ายปะเนี่ยโคตรใจร้ายเลยเนี่ย
ผมเพิ่งเปิดร้านใหม่พี่ไม่มีตังค์แล้วเนี่ยดูดิ
อย่าใจร้ายกับน้องเขาสิน้องก็เพิ่งมาใหม่นะเว้ย
โอ้โห
ว่าโธ่
ไปอุดหนุนหน่อยก็ได้ผมเพิ่งเปิดร้านใหม่เนี่ย้
ก็ได เอาไปเพิ่งได้ติ๊บจากไอ้ซ้อนเนี่ยเอาไป
เออนั่นแหละโอ้โหยอดเลย
เลี้ยง เอาไปให้หมดเลยไป
ผมรักพี่ที่สุดเลยขอ
เดี๋ยว
วิน
ทีหนึ่ง
เฮ้ย
วิน
เดี๋ยว
ว่าไงพี่
มึงเอาตำรวจมาขายของด้วยเหรอ
ก็เพื่อ
เดี๋ยว
ไม่พี่ดีฟังก่อน
ดีมแป๊บนึงดิม
เผื่อพวกคนอย่างพี่มาไงตำรวจจะได้จัดการได้เลย
อ๋อ
อ๋อเป็นแฟนกันก็ต้องช่วยๆกัน
ไม่ใช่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 โดนจ้างมาจ้างมา
ดิมแป๊บนึงจะได้หมดปัญหา
ฮะ
พอดีมันไม่มีอะไรต้องทำอะไรเท่าไหร่พี่
เรื่องการใช้จ่ายไป มัดจำไปได้หลายเดือนนะ
โอ้โหพี่บอยผมโคตรรักพี่เลยเอาเฮ้ยเฮ้ยมันยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เย่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs> อะไร
ตังกูมา
ก็
เราไปกินกันดีกว่าเพื่อนไป
ใช่น้องเฟรมไม่ต้องสงสัยนะครับคือเมืองนี้มันมีแต่คนไม่เต็มครับนอกจากพวกพี่สองคนนี่แหละครับ
อ้าว
ใช่ครับผม
อ้าว
ว่าไงว่าไงนะครับ
อ๋อ
ทำไมพี่พูดเงี้ยพี่
ว่าไงนะครับ
หยอกหยอกหยอกนี่คือตำรวจนะน้องเฟรมข้างหลังแต่เ
ดิม
อ๋อ
ป็นแฟนกับเจ้าของขายมาล่าก็เลยมาได้มาขายเอาไม่ได้เป็นเหรอ
เอาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นยัง
อ๋อแต่แค่เป็นแบบ
เอ้
ยัง
เป็นหวานใจกันอยู่เป็นหวานใจกันอยู่
ยเขาไม่เถอะนะเขาก็รู้กันหมดแล้ว
อ๋อหวานใจเก่าใช่ไหมดิม
ยังไม่ได้เป็น
เออเป็นหวานใจกันอยู่
หวานใจเก่าเนาะ
แล้วก็ หวานใจเก่าใช่ไหมหวานใจเก่าหรือหวานใจใหม่หรือว่า
ขอใจแฟนเก่าครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
หวานใจแฟนเก่านะ
เพลงกูแทนที่จะช่วยขายหน่อยแม่งหวานใจแฟนเก่าพ่อเพลงกูหวานใจเก่าหวานใจแฟนเก่าไม่ง ไปหยิบมาล่ามาเลยเร็วๆไป
อ่า อ่าได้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 
หิว เอออันนี้คือชื่อโทสนะอันนี้ก็คือชื่อบอม
อ๋อ
ใช่
จิบได้ครับจิบได้ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ไอ้บ้า
กินอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวทำ
พี่ดีมมีเมนูใหม่พี่
ช้าว่ะอะไร ไหนว่ามา
อันนี้มันสเต็กพี่สเต็กเนื้อวัวชั้นดีจากนิวซีแลนด์
เอ้ยพี่ไม่กินเนื้อวัว
เดี๋ยวนะ
สเต็กเน่าพี่
เอ้า
เดี๋ยวนะมัน
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่
ขอนัว
ไม่ได้นะ
บ้านพี่นับถือเจ้าแม่กวนอิมพี่ไม่กินพี่ไม่กินกินไม่ได้กินแล้วอ้วกทุกครั้งเลยอ่ะอันนี้พูดจริงๆนะกินแล้วอ้วกทุกรอบเลย
โอ้
คือแบบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเออผมมีเรื่องละพี่ดีม
ใช่เผลอกิน ว่า
ผมมีเรื่องจะสารภาพ
ไง
อ่า
ตั้งแต่วันนั้นที่พี่มาเมืองนะ
อือฮึ
บาร์บีคิวผมเป็นบาร์บีคิวเนื้อ
ฮะพ่อมึงเอาดีๆ
<laughs> บาร์บีคิวเนื้อหมู
โอ้ตายแล้วโอ้ยโอ้ ทำไงดีวะเนี่ยกู <laughs> บอยกูทำยังไงดีวะเนี่ย
พี่วินต้องรับผิดชอบนะพี่
กูก็ว่าอยู่ทำไมเพลงกูมันไม่ดังเพราะมึงนี่เองไอชิบหาย
ทำไม
ไม่ใช่ผม
ไม่รู้ว่าทำเลย
อ่ะดิมอ่ะเดี๋ยวให้ตังค์ไปซื้อหมูอ่ะนี่นี่อ่ะนี่นี่อ่ะ
ขอบคุณครับโอ้โหผมโคตรรักพี่บอลเลยขอจูบทีหนึ่ง
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ได้ไอ้บ้าอันนี้
อันนี้ไปอันนี้ไปอันนี้ไป
อ่ะโอเค ไอ
บาร์บีคิวเนื้ออร่อยมาก
อันนี้น้องเฟรมคือแบบถนัดทำอะไรมั่งอะเผื่อแบบพี่หางานให้ได้ ชอบแบบไหน
อืม
เฮ้ย
ขนส่งก็ได้นะ
พี่ดีม
ขนส่งต้องไอซอสแล้วไหม
ผมขาดพนักงานร้านกาแฟร้านเครื่องดื่มอยู่อะตรงนู้นอะ
ร้านเครื่องดื่มเดี๋ยวมึงเปิดร้านใหม่เหรอ
ใช่เปิดร้านใหม่
สุดยอด โอ้โหมีสาขาแยกด้วยเยี่ยมเลย
ใช่
ร้านชื่ออะไรร้านชื่ออะไร
อ่า
Monday Night
ยังไม่ตั้งเลยอะ
Monday Night ป่ะ ใช่ป่ะ
ฮะ
Monday Night ป่ะฮะ
เออใช่ใช่ใช่โอ้โหพี่รู้ได้ไงเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
เอ็น
โอ้แม่งดีจริงๆเลยเอาชื่อแม่ตัวเองมาเป็นชื่อร้านเนี่ย
ไหนบอกยังไม่ได้ตั้ง
อันนี้ขายแก้วละเท่าไหร่เนี่ย
ถามไทม์เลยพี่ถามไทม์เลยไทม์คนจัดการตอนนี้อยู่
ทำน้องรักแก้วละเท่าไหร่น้องรัก
อ่า15ครับพี่
โอ้โหโคตรแพงเลยไปละ
ดิมไหนไหนกูก็ไม่ค่อยได้จ่ายให้ละนี่อ่ะ
น้องเฟรมเอาเลยตามสบายวันนี้พี่เลี้ยงแต่วันพรุ่งนี้เองต้องเลี้ยงพี่นะโอเคนะดิวเยี่ยม หยอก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 
อ๋อโอเคอย่างนี้คุยกันได้
ไอ้ตังน้องไปก่อนอ่ะ
เดี๋ยวแล้วไอ้บอมเป็นอะไรนั่นอะ เป็นอะไรอะคึกมาจากไหนอะ
มันกินเบียร์ผมไปอะพี่มันอย่างนี้เลย
หรอ
มึงเวอร์ชัน2ไง
สักแก้วไหม
เอ้ยมีเหรอเอาแล้วก็ไม่บอกไอ้น้องชายคุยกันง่ายหน่อยดิมาสักแก้วดิน้อง
มึงนี่ก็ไหวเลย
มา น้องเฟรมจัดด้วยไหม พี่เลี้ยงเองไม่ต้องห่วง
ดีมึงจ่ายนะ
ฮะ
แต่ว่าตังค์
อันนี้เท่าไหร่
ตังค์ไว้น้องเฟรมแล้วนะ
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ถูกๆพี่15 บาทเหมือนเดิม
15 บาทโอ้โหบ้าปะเนี่ยมันถูกเกินอ่ะพี่ให้เลย6 บาท
กินนะมันหยุดไม่ได้ด้วยกินนะ
15 บาทกูให้6 บาทพอ
บ้าหรือเปล่า
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวแล้วมัน
ไปเยี่ยมไอ้ก้าวหน่อยไหม
เดี๋ยวนะ ไอเรื่องเยี่ยมไอ้ก้าวเดี๋ยวไปเยี่ยมแต่ไอเพื่อนรักมึงไปไหนเนี่ยไอวินตีกันประจำมาอยู่ไหน ที่ตีกันประจำเข้าคุกด้วยกันประจำอ่ะเนี่ยที่เมียมึงเอาเข้าคุกประจำไอซ้อนไงเอาศัตรูกันแล้วเหรอเป็นคู่แข่งกันแล้วเหรอ
เออ
โอ้โหโอเคงั้นเดี๋ยวพี่มาใหม่แล้วกันเดี๋ยวพี่พาน้องเฟรมไปหาไอ้ก้าวก่อนร้านคาเฟ่มันเพิ่งเปิดมาใหม่ ก็ไม่ใหม่ละก็เดือนหนึ่งละ ก็อย่าลืมไปแวะกินกันได้นะตอนดึกๆอ่ะมันเปิดนะเปิดบาร์ด้วยนะเจอกันขอบใจมากขอบใจมากทุกคน
เจอกันพี่บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันเจอกันออมสินไปประจำที่สน.ด้วยวันนี้ไม้ไม่มาไม่ใช่เหรอ ไป
ก็ทุกคนมันอยู่นี่หมดอะให้หนูไปอยู่ทำไม
ก็ไปสิเดี๋ยวมีโจรมาเดี๋ยวชิบหายอีก
ไม่เป็นไรออมสินตอนนี้สน.ไม่มีคนเราไปอยู่ด้วยกันเถอะไป
เฮ้ยอะไรเดี๋ยว
อะไรนะ
เดี๋ยวผมไปเฝ้าเองแล้วกันนะ
ตายแล้วตายแล้วต้องหา
เฝ้าร้านนะผม
ไม่ต้องหา
สน.ให้บ๊ายบายครับไปแล้วไป
พี่เจอกันเจอกัน
เจอกันมันจะไปประจำการจริงหรือเปล่าวะ
กลัวถ้าแม่งมีลูกนะเดี๋ยวแม่งลูกถามว่าพ่อแม่มีลูกผมตอนไหนครับอ๋อตอนอยู่ที่สอนอ
<laughs> อยู่ในคุกด้วย <laughs> มันรับดี ไป ที่นี่อ๋อนี่ไงไอซอสอยู่นี่ อันนี้น้องเฟรมนี่คือเพื่อนร้านเพื่อนพี่เองนะครับอันนี้ก็เป็นบ้านเพื่อนพี่ มันจะเป็นร้านขายพวกคาเฟ่อะไรประมาณนั้น โอเคแล้วก็มีพวกอาหารด้วยแหละ ที่ไม่ใช่ตลาดนี่สวัสดีก้าวเพื่อน
อ้าว
อันนี้คือน้อง น้องเฟรมเป็นเพื่อนของไอ เด
โอ้ว้าว เอาไงซอสเอาที่นี่เหรอ
อ้าวเอาสวัสดีพี่
วันนี้วันรวมญาติกันไหมเนี่ย
ใช่เอาแทนมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไม่ไปตลาด
พี่
ไม่ไปตลาดกับเพื่อนเหรอ
ไม่เป็นไรผมหิวอ่ะ
อ๋อ
โย สนใจกูหน่อยสัตว์
เอ้าหมอเดี๋ยววันนี้ไม่ไปรักษาผู้ป่วยเหรอวันนี้โควิดระบาดเยอะเลยนะเนี่ยช่วงเนี้ย รัฐบาลแม่งก็โอ้ยไม่อยากจะพูด
เออใจเย็นใจเย็น
ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูด
ใจเย็นนะ
นิ่งเฉยดูได้โอ้
ยิ้มเดี๋ยวบินหมดทั้งโลกเลยทั้งหมดเลยบิน
นักข่าวถามนะเว้ยนักข่าวถามเรื่องนี้แม่งหันหลังแล้วก็โบกมือให้เฉยๆเลยเฉยเลยอ่ะกูงงเลยอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวกูซ่อมแม่นะไปได้เหี้ย
เดี๋ยว แล้วนี่ทำไมไม่ไปรักษาผู้ป่วยเนี่ยคุณหมอฮะโอสุลอ
จริงวันนี้ เวนวันนี้เวนทีอะ ใครปิดโน้ตบุ๊ก
น้องเฟรมเออนี่น้องเฟรมนะเพื่อนของน้องเด๋อ นั่นแหละ
อ๋อ
สวัสดีครับ
พี่
ทีนี้ได้รู้จัก
พี่ผู้สาวจากไหนเนี่ย
ผู้ชายไอ้บ้า
เอาผู้ชายเหรอ
เออ คือเชื่อไหมว่าผู้ชายอันนั้นไอ้เก้าไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวขอเอาอะไรก็ได้มาให้หน่อยอ่ะนี่งบนี้เลยเพื่อน
โอ้โห
มีแค่15เหรียญอ่ะจะทำอะไรก็ได้นะเอ้ยทำโต๊ะยาวๆได้ไหมนั่งกินด้วยกันเนี่ยชิวๆเลยมา ไปเอ้ยเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูไปเรียกไอ้นี่ก่อนไปเรียกพวกมันก่อนคนในตลาดอ่ะ
ได้เลยได้เลยอย่ารออยู่
เอ้ยใครมีรถบ้างยืมรถหน่อยดิเพื่อน ยืมรถหน่อยใครมีรถบ้าง
ไอ้ก้าวได้ลงมาป่ะไอ้ก้าวได้ลงมาป่ะไอ้ก้าวมีอยู่
ไอ้ก้าวมีอยู่นี่บอยไปกับกูก็ได้มา รถมาอยู่ไหนวะ เดี๋ยว
รถกูไม่มีรถกูไปซ่อม
อ้าวใครมีรถบ้างนะ แล้วใครเอาเตียงมาไว้ตรงหน้าบ้านมันบ้าปะวะ แม่งเอาดอไปขนาดนั้นเลยเหรอใครมีเดี๋ยวใครมีรถบ้างยืมรถหน่อยดิไอ้ซอเอารถมาป่ะ
นี่อะไรเนี่ยประตูลงมาเหรอเนี่ย
ผมกลับยา
มันเป็นลังเบียร์เป็นลังเบียร์เพื่อนลังไวน์ลังเหล้าลังเบียร์ ไม่ต้องไปไม่ต้องก็ได้ซอสไม่ต้องก็ได้กูเดินไปตามมันก็ถึงแล้วเนี่ยแค่นี้เอง
วิ่ง
ไม่ต้องละ
วิ่งวิ่งดีกว่า
เดี๋ยวไปตามทุกคนมานั่งกินในร้านดีกว่าน้องเฟรมมาเร็วจะได้ชินๆกับเมืองนี้ด้วย เออแล้วรู้บ้านพี่ได้ไงวะ
มะม่วงค่ะ
อ๋อเดินมั่วเราเหรอ
เดินเคาะทุกบ้านเลย
อ๋อเคาะทุกบ้านโอเค
ถ้าไม่ติดน้องเขาเป็นผู้ชายกูจีบแล้วเนี่ย
ใจเย็นเอ้ยทุกคนไปร้านไอ้ก้าวกันไปพี่เลี้ยงพี่กับบอยเลี้ยงไป
ไป
แล้วเดี๋ยวทำไมไม่
ชื่อกู
แล้วทำไมไม่ไปหาไอ้แทนนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวเหงาๆเลย
ไหน
เอาแทนเพื่อนมึงอะไปสิไอ้โทษเร็วๆไอ้ทีไทม์โทษแทนไปเร็วๆแก๊งทหารอะไป คนอื่นไปไหนเนี่ย ไอ้วินออมสินอยู่ไหน
อยู่ดีก็หายไปเมื่อกี้เต้นอยู่เลย
ดูแล ไปสอนอไปแอบดูดีกว่า
ไม่น้องก็บ้านมันอะ
ไอ้บอยเตรียมกล้องจะถ่ายหนังสดไอ้เหี้ยเร็วๆบอย
ยังไม่ได้เอากล้องมา
มา
วิ่ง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 ไปดู
จูนะเว้ยจูเบาเบาเบาเงียบที่สุดเลยนะเว้ย
ห้ามส่งเสียงดัง
แวบ แวบเอ้ยจิ๊ดกูเห็นแล้วทำอะไรกันเนี่ยอันแน่ทำอะไรกันน่ะ
ทำอะไร
แน่โอ้เพิ่งออกจากห้องคุกด้วยโอ้รับล่อๆใช่ชอบเอาดอกก็ไม่บอก
ไม่ใช่
ไม่รู้แหละไปบ้านอุ้ยเฮ้ยใครกระทืบไปบินได้กูให้คนละ500กระทืบบิน
เดี๋ยว
นี่ต่อย
สอรี่ไม่ได้นะพี่ดิว
อ๋อเหรอ เอาสิ วินแฟนมึงก็ไม่เว้นนะเนี่ยแฟนมึงก็ยังตีมึงนะเมื่อกี้ ไปร้านดีกว่าไป
ไม่ได้ทำเลย
ไปร้านไอ้ก้าวไปร้านไอ้ก้าวไอ้บอยเลี้ยงเว้ยทุกคนวันนี้ไอ้บอยเลี้ยง ต้อนรับน้องเฟรม ไม่ได้แล้วบอยต้อนรับน้องเฟรมต้องรับน้องเฟรมหน่อย ไหนว่าไอ้ลายก้าวอยู่ไหนนี่กูอยากรู้เนี่ยบ้านใครเนี่ยแม่งเอาเตียงไปไว้หน้าบ้านเนี่ยโคตรจะเอาดอย
บ้านผมพี่บ้านผม
โคตรจะเอาดอยมึงดูดิ
อันนี้ไม่อันนี้เตียงไอ้ทามพี่อันนี้เตียงไอ้ทาม
อ๋อรอบที่แล้วไอ้ทามมันมานอนนี่หว่ากูจำได้ตอนกูมาส่งของ
เข้าไปด้านใน
ไอ้ก้าว
ไอ้ซอสอยู่ไหนวะซอส
ครับ
ซอสเดี๋ยวพี่ได้ยินว่าน้องเฟรมเขาแบบว่าสนใจที่จะแบบทำงานส่งของอะไรเงี้ยก็เลยจะให้มาทำงานกับเองที่รอบที่แล้วที่พี่มาส่งอ่ะอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ นั่นแหละ
ปะจ๊ะ
ก็ ขับมอเตอร์ไซค์ส่งเหมือนตอนนั้นเลยตอนที่พี่ขับอ่ะ ซอสนั่นแหละ
อ๋อได้พี่คนขาดแคลนพอดี
ก็ฝากน้องหน่อยนะน้องน่าจะอยู่ยาวหน่อยอ่ะรอจนกว่าไอจะมา
โอเคพี่พี่แล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหมือนผมได้เสียงใครกรีดตรงอยู่ตรงนู้นแว่วๆอ่ะ
ก็ไอวินมัน บ้ากามนั่นแหละไปกิน ไปเย็นละทุกคนมานี่ไอ้ก้าวจัดชุดใหญ่ไว้เพื่อนทุกคน
ก้าว อันนี้นี่เลี้ยงทั้งหมู่บ้านเอาแร่ที่แพงที่สุด
ไอ้บอยเลี้ยงไว้ทุกคนมานั่งเร็ว
นั่ง
ถามมานี่น้องถามน้องรักมานี่ มาไอ้วิน
กินไปเลยเหรอ
เฮ้ย
ไอ้อ้วน
เฮ้ย
ไอ้อ้วนไอ้วิน
หน่อยได้เลย
ใครมา
ใจเย็นนั่งอ่ะทุกคนนั่งเดี๋ยวก้าวทำให้อยู่แล้วไอ้บอยเลี้ยงชุดใหญ่ไอ้วินมานั่งข้างๆพี่มา เนี่ยน้องรักมาน้องรักพ่อมึงอะกูพี่มึงเดี๋ยวกูก็ทุ่มด้วยโพเดียมหรอกแม่ง เอาน้ำดิ เอาบอยนั่งกิน
เอาเลย
ใครกินหมูไปวะ
ไอ้ ก้าวขอหมูด้วยขอหมูชุดใหม่เลย
อยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการฉันได้แค่รอได้แค่เฝ้าไม่ได้ขอฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอยอยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็